จริงไหมแกว่งแขนวันละ หนึ่งพัน ครั้งทำให้สุขภาพดี แกว่งแขนลดพุงได้จริงหรือ แกว่งแขนป้องกันโรคไหล่ติด เอ็นยึด แกว่งแขนท่าฮิตที่เขาฮิตกันเนี่ยมันดีจริงหรือเปล่า วันนี้เรามาดูกันนะครับ มาดูความเชื่อที่หนึ่งกันนะครับ แกว่งแขนวันละ หนึ่งพัน ครั้งทำให้สุขภาพดี เรื่องนี้จริง การแกว่งแขนแต่ละครั้งนะครับ มันจะเป็นการทำให้เราเนี่ยออกกำลังกายแบบแอโรบิก หนึ่งพัน ครั้งติดต่อกัน การ หนึ่งพัน ครั้งเนี่ยเขาดูมาแล้วว่าเป็นการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องเนี่ย สิบห้า นาทีถึง สามสิบ นาทีติดต่อกัน ก็เลยเป็นจำนวนว่า หนึ่งพัน ครั้งเนี่ยมีผลดีต่อการออกกำลังกาย และมีผลดีต่อหัวใจ ทีนี้นะฮะ การแกว่งแขนแต่ละทีนะครับ มันไม่ใช่แค่แกว่งแขนอย่างเดียวนะครับ เราต้องมีการเกร็งท้องไปด้วย เกร็งท้องเขม่าท้อง การย่อตัวนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ออกกำลังกายทั้งขาและก็ท้องไปด้วยละ รวมกับเวลาแกว่งแต่ละทีเนี่ย เราไม่ใช่แค่แกว่งเบาๆนะฮะ เราแกว่งแบบสะบัดอย่างแรง ป้าบ ป้าบ เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นการออกกำลังกาย คล้ายๆกับการเดิน การแกว่งแขน หนึ่งพัน ครั้ง สามารถลดพลังงาน ลดแคลอรี่ได้ประมาณ สองร้อย กิโลแคลอรี่เลยนะครับ มาดูความเชื่อต่อไปนะฮะ การแกว่งแขนลดพุงได้จริงหรือเปล่า เรื่องนี้จริงแค่บางส่วนนะครับ เพราะว่าการลดพุงที่ถูกต้องนะฮะ ต้องเกิดจากการควบคุมอาหาร พลังงานที่ได้ต่อวันเนี่ยต้องน้อยกว่าที่เราใช้ จะสามารถลดพุงลดไขมันต่างๆได้ การแกว่งแขนคล้ายๆการเดินเลย เราเดินทุกวันทำไมเราไม่ลด เพราะว่าเรากินไปเยอะไงฮะ เราต้องกินให้น้อยด้วย ส่วนการแกว่งแขนเนี่ยจะช่วยทำให้กล้ามเนื้อแขน กล้ามเนื้อท้องเรากระชับขึ้นเล็กน้อยแค่นั้น มาดูความเชื่อต่อไปนะครับ การแกว่งแขนป้องกันโรคไหล่ติด เอ็นยึด ไม่ใช่แน่นอนฮะ ผิด ผิด ผิดอย่างมหันต์เลยฮะ ไหล่ติดหรือเอ็นยึดเกิดจากอะไร เกิดจากมีการอักเสบซ้ำไปซ้ำมา เพราะฉะนั้นการแกว่งแขนด้วยความเร็ว จะทำให้มีอาการปวดไหล่หรือว่าไหล่ติดได้มากขึ้นนะครับ ในคนที่มีปัจจัยเสี่ยง สำหรับคนที่ไหล่ติดหรือไหล่ยึดเนี่ย สิ่งต้องทำก็คือการยืดเหยียดอย่างช้าๆ ยืดให้สุดนะครับ แล้วค้างไว้นับหนึ่งถึงสิบ แล้วค่อยๆเอาลง อันเนี้ยจะลดการเกิดไหล่ติดได้นะครับ มาดูความเชื่อสุดท้ายกันนะครับ การแกว่งแขนลดสารพัดโรคได้จริงไหม เรื่องนี้จริงบางส่วนนะครับ การแกว่งแขนนี่นะฮะ เป็นข้อดีสำหรับคนที่มีข้อจำกัด อย่างเช่นเดินไม่ได้ วิ่งไม่ได้ เรามาแกว่งแขนเพื่อลดโอกาสในการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด ถ้าในคนที่มีปัจจัยเสี่ยงต่อการแกว่งแขนแล้วมีอาการไหล่อักเสบ หรือแกว่งไปแกว่งมาแล้วมีอาการปวดไหล่มากขึ้น แนะนำให้หยุดนะฮะ อย่าไปแกว่งต่อ เพราะนั่นอาจจะทำให้คุณเกิดไหล่ติดและสุดท้ายเนี่ยไหล่ขยับไม่ได้นะฮะ แทนที่จะลดโรคนะครับ คุณได้โรคใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือโรคปวดไหล่หรือไหล่ติดนะครับ